สวัสดีค่ะจะเจอกับมาดามลิศเหมือนเดิมเหมือนเคยในช่องมาดามลิศนะคะแล้ววันนี้มาดามมากับเกม Rooster Rumble ไก่แจ้คึกคะนองอะมา วันนี้ ขอซ้ำคำสัตย์มากไหม ทำไมแบบทุกคนหลังไมค์มาบอกว่าขอทุนน้อยๆหน่อย ก็คงเป็นร้อยแหละแก50ก็จัดให้แล้วเนาะ ซึ่งมันน้อยมากนะ บอกก่อนอีทุน50เนี่ย ต่อไปคงขอทุนบาทแล้วมั้ง รอเล่นนะทุกคนอย่าของมาจริงนะเอาตัวช็อกนะเอามา bet บาทเลย ก็เกมแบบไม่รีรอรีลา คำเตือนเหมือนเดิมทุกครั้งเลยเธอสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีนะคะควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาในการเงินเนี่ยไม่ควรเล่นตามมาดามลิดเด้อดูมาดามเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ ยังไงดีเอ้าเปิดเกมมา scatter หรอ หล่อนก็เกินไปเปล่าจริงอ่ะเปล่าจริงอ่ะเปล่าจริงอ่ะเปล่าจอดไม่จอดมีเห็นแวบๆไม่มาซะงั้นเอายังไงดี เออ เอาสิ โห ยังไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว เธอ ยังไง เหมือนจะนิ่งๆนะ เกมนี้คือยังไง ไหนว่ามาสิ เงียบเหลือเกิน อี bet บาทเดี๋ยวไป bet 2 บาทเลยแล้วกันนะทุกคนนะไม่รอแล้วนะคะถึงจะมี76 บาทก็จะ bet 2 บาทอยู่ดี ถ้ามันเหลือน้อยมากๆมันยังไม่แตกค่อยกลับมา bet บาทเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ โอเคปะ สูตรเราตามนี้เลย สูตรแบบเสี่ยงดวงสูตรแบบเสี่ยงตายสูตรแบบ50-50เอาอย่าบอกว่าอย่าบอกว่าอย่าบอกว่ายังไงจ๊ะ แกก็ เออเอาดิ เอาดิ สวยนะ หล่อนอย่าว่าบุญว่าบาป เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย สุดปัง เอาสิ ยังไงจ้ายังไงจ้า ไหนว่ามา โอ้โห เอาละ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เหมือนจะนิ่งว่ะทุกคน จะร้องไห้แล้วอ่ะทำไมมันนิ่งขนาดนั้นวะ คือแบบเอาจริงคือมันแบบ เหลือ29แล้วนะทำไมวันนี้เกมจะจบเร็วจังอ่ะเพิ่ง3 นาที เพิ่ง3 นาทีเท่านั้น เราจะได้ปิดคลิปแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ดีๆ52 บาทก็เกิดขึ้น เอาแล้ว เอาแล้วทุกคน เป็น2 บาทแบบที่ทำขนหัวลุกมากเอามา สู้ตายเลย เราไปต่อที่เป็น3 บาทเอาดิ เสียวๆเหมือนกันนะ เสียวสันหลังเหมือนกันนะว่าจะยังไง เฮ้ยเฮ้ยมุมขาวแตกโหดเกิน เรียบร้อย138 บาท เงินปุยมุ้ย เฮ้ย ยังไงล่ะครับจังหวะนี้ บวกมาแบบปัวๆเลย เฮ้ยไหลสวยอะตัวแพงสุดแตกด้วยอีมุมม่วงอะ จบจ้า105 บาท เฮ้ย เลิศสาว โอ้ยยังไง ยังไงเอ่ย โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเดือดอีกแล้ว เดือดจัดอีกแล้ว โอ้โหสวยจริงสวยจัง85 บาท แกเอ้ย โอ้ ของจริง เฮ้ยเอาไงวะทำไมเงียบไปแบบนี้อ่ะเริ่มใจไม่ดีแล้วเนี่ย อือหือ โอ๊ย ยังไง จอดที่เท่านี้เลยไหม หรือยังไงเอ่ย โอ้โห เอาดิ โอ้โห โอ้โห โอ้โหไหลแล้วอยากให้ไก่ขาวแตกมากเลยดูดิเรียงกันข้างล่างน่าเสียดายมาก ก้อนโตๆ96 บาท อัปเดตเลยแกไม่อยู่แล้ว488ดอกนี้เราต้องไปให้ไว ไปให้ไวว่างั้น วิเคยเบ็ด5 บาทนะคะแต่ว่าขอขึ้นหน่อยละกันไป6 บาทนะคะ จังหวะนี้ขอขึ้นหน่อยละกันเนาะ เปิดมาก็แตกเลยมุมขาวสวยมากเอาดิชนไปดิ ดอกนี้ชนไปดิครับ สวยๆเลยดอกนี้ เฮ้ยนางคิวเลิศนะมีไหลต่อเปล่าไหลต่อที่เค เอาดิ เอาดิมุมขาวแตกอีกแล้ว122แตกแล้วพอค่ะแตกแล้วไปต่อ แตกแล้วไปต่อ แตกแล้วไม่นิ่งแล้วนะคะ โอ้โหแตกแล้วไม่นิ่งแล้วแตกแล้วไปต่อเบ็ด10ไปจ้า โอ้โหโหดเกิน โหดเกิน เอาแล้วยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะจังหวะนี้ สวยๆบอกเลยจ้า252 บาทเดี๋ยวไปต่อแน่นอนนะคะขอแต่อีกดอกหนึ่งเดี๋ยวไปต่อเบ็ด20แน่นอน ขอดูเชิงน้องก่อน ว่าน้องจะยังไง มันยังไม่สะใจเท่าไหร่ จริงๆมันได้อีก โอ้โหต่อเวลาแบบไม่พอแล้วว่ะ เท่านี้ก็น่าจะพอป้าทุกคน น่าจะได้จอดแค่ดอกนี้แหละ เอาจริง เพราะว่าเราไม่อยากเล่นนานเกินอ่ะ พอมันเพลินๆแล้วมันไม่อยากหยุดน่ะ โอ้โหสวยมากดอกสุดท้าย283 บาทโอเคใครชื่นชอบคลิปนี้ของมาดามนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มาดามกันด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยละกันวันนี้มาดามขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบายจ้า